เริ่มแล้วนะคะ ถนนอาหารแห่งใหม่ของอุดรธานีก็มากับน้องชายนะคะ เป็นน้องญาติชื่อน้องภูมิงานเนี่ยก็จะมีทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์น้องภูมิไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง
ครับผมสวัสดีครับ บาครับ
ไปดู หมูหันมาแล้วโอ้โหกรอบมาก เสียงแบบแบบตัดหมูหันนะคะกรอบๆอืม
เป็ดย่างอากงนะครับ
ลูกชิ้นรวมแก้วหนึ่งเอ้ยถ้วยหนึ่งครับผม
โอ้น่ากินมาก
เป็นไงพี่เบล
ยังไม่เข้าปากเดี๋ยว เป็นน้ำจิ้มมะขามชอบบอ
ชอบไหมพี่เพราะเพิ่งทอดใหม่ไง
โอ้โหห่อหมกกระทงละสิบบาท
เอาอัญชันน้ำผึ้งมะนาวโซดาครับผม ชื่นใจ
เอาบ้าบิ่นให้กินแล้วน้องบอกผมไม่เคยกินบ้าบิ่นเขาแล้วน้องก็เขินลองกินดู
คำแรก
รู้สึกเป็นไงบ้าง
มันเป็นมะพร้าวอ่ะ
ใช่มันมะพร้าวไงบ้าบิ่นมันไส้มะพร้าวเออแล้วเป็นไงอีกร้อน
อืม อืมร้อนอยู่
หมายถึงบ้าบิ่น
<laughs> อากาศด้วย
มีหลายไส้มันมีแบบเผือกใบเตย
เมื่อกี้ผมกินสีขาวไป
ข้างนอกอะกรอบแล้วข้างในอะก็มีความแบบหนึบหนับแล้วก็หอมกลิ่นมะพร้าว
ฝากร้านด้วยนะคะ เป็ดย่างเกียรมนีนะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยของกินเยอะกว่านี้อีก
ใช่ค่ะ
ก็มีดนตรีน้องน่ารักมากแล้วก็มีโต๊ะให้นั่งด้วยนะคะ ตรงนี้มีกิจกรรมลุ้นทองเหรอคะ
ซื้อของ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์ครับมาลงชื่อได้เลยลุ้นจับทอง คือเราแจกเฉพาะคนที่อยู่นะ ไม่อยู่ก็หนึ่งนาทีแล้วข้ามสิทธิ์ไปเรื่อยวันนี้พรุ่งนี้แจกทอง สัปดาห์หน้าเป็นลาบูบูวันละตัวครับ
นี่นะคะหย่อนลุ้นทองแล้วนะ
Si tú quieres bailar, jugar, pintar, cantar, tú puedes venir a mi casa.
รอ อันนี้อะไรคะ
อันนี้คือเป็ดปักกิ่งค่ะเป็นสูตรของฮ่องกงนะคะซึ่ง
จริง
อร่อยมากค่ะ
ชอบกินอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะแม่ค้าเคยทำให้กินครั้งหนึ่ง ไม่แพ้ที่ฮ่องกงเลยจริงๆค่ะ
เป็ดปักกิ่งสูตรฮ่องกง
คำเดียว
น่าอร่อย
ทอดมันปลาค่ะ
ข้าวมันปลาปลาปลาอะไร
ทอดมันปลากายค่ะ
เอามากัน
เป็นชุดจะมีสี่สิบห้าสิบหกสิบค่ะ เป็นเกี๊ยวซ่าค่ะ แบบทอดกรอบกับทอดน้ำนะคะ
ทอดน้ำมันคือจะไม่มีน้ำมันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันนี้เป็นหมูย่างน้ำตกจิ้มแจ่วครับ เป็นแบบแยกน้ำจิ้มแล้วก็แบบราดแล้วครับหมูย่างน้ำตกครับ
น่ากินมาก
เป็น paint หน้าครับ paint หน้าเองกอครับ
โอ้อันนี้ลงสีขาวก่อน อย่างเท่เลยผู้เบา ของก็มีอีกเยอะแยะข้างในนะคะ พี่เขาก็ย่างกันสดๆเลยนะคะ ตรงนี้เลย
เมนูบิงซูข้าวเหนียวมะม่วงฟรีของ Beyond Cafe นะครับ เมนูใหม่ของ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขอแสดงความเสียใจด้วย
และได้ได้รับทองคำครับใกล้ๆเลยครับน้อง ทองคำนะครับ
โอ้ยวันนี้เจอพี่เอ็มบาร์เบอร์พาตุ๊ดๆด้วย วันนี้พี่จะพากินอะไรคะเล็งอะไรไว้
อ๋อ ในงานก็อยากกินหมูกรอบอ่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนูต้องไปลองแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ไปค่ะ พาไปหน่อยได้ไหมคะ
จับสูตรเลยเหรอวะ
โอ้เสียงกรอบมาก
ใช่
เออเออ
โหหลุดดูดิดูดิแรกนึกว่าฟันแตกไม่ใช่แล้ว ผมไม่เสียงหันเสียงหันดูดิ
เออเออ
โอ้โห
เออ
แล้วดูหนังของเขานะสังเกตดูหนังเขาจะฟูมากๆเลยนะ แล้วทีเดียวเขาเขาต้องสับทีเดียวให้มันแตกเพราะว่าความกรอบมันอยู่ตลอดไงยังไม่พอนะน้ำจิ้มเขาดิดูดิโห แบบซีฟู้ดแบบแน่นๆเลยอ่ะเห็นไหมมีน้ำอะไรนะเก๊กฮวยไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่อันนี้ไม่ใช่ น้ำแดง
น้ำแดงเนาะแก้กระหายไม่ใช่เอาเอาไว้ไหว้เฉยๆ
อือหือ
ฟันแตกเหรอ
โอ้
เดี๋ยวว่าไม่แตก
เสียงหมูกรอบค่ะพี่ไม่ใช่ฟัน
พี่ไม่ได้กินแต่ซอยจุนะพี่กินอะไรหลากหลายอยู่ ครับนี่ตรงนี้ตรงอร่อยเลยเนี่ยเดี๋ยวจะบอกเนี่ยตรงที่มีความกรอบเยอะเนี่ย
โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เออ
พูดได้ครับ ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่วงนี้ก็พักอาทิตย์หนึ่งครับก็กำลังเดี๋ยวจะออกเดินทางถ่ายทำแล้วนะครับก็ฝากด้วยเอ็มบาร์เบอร์แล้วก็ฝากช่องนี้ด้วยนะครับในอุดรด้วยชื่อช่องอะไรนะ
อ๋อ อุด UdonBackpackers
ดูประจำดูประจำ
โนชื่อช่องอะไรอะคะ
UdonBackpackers
งานนี้เริ่มกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
ห้าโมงเย็นค่ะ ถึงสี่
แล้ววันนี้เราก็ได้รางวัลด้วยนะบิงซูจากบียอนนะ เดี๋ยวจะไปกินกันอาทิตย์เนี้ยจับรางวัลเป็นทอง แล้วก็มีของรางวัลปลอบใจเยอะแยะมาเออมีโทรศัพท์มือถือด้วย
โทรศัพท์มือถือ
แต่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะเป็นลาบูบูอ้อแล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังจับทองอยู่นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็มากันนะ
ใช่
ก็มีทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
โอเคครับไว้มากันนะ
<laughs>